มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สืบสานปณิธานด้วยการสร้างสรรค์กิจกรรมเดินวิ่งการกุศลก้าวด้วยธรรมเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคสมทบทุนปีนี้ก้าวด้วยธรรมจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เก้า เพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลจัดหาเครื่องมือการแพทย์และมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาล สิบเก้า แห่งค่ะนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์การรักษาเยียวยากรณีเร่งด่วนอันเป็นการเอื้อประโยชน์โดยตรงต่อประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและคนไข้ที่ขาดแคลนรอคอยการเยียวยารักษาโดยงานจัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาณอาคารร้อยปีวัดบวรนิเวศวิหารภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษจรัญ ภักดีธนากุลประธานกรรมการกองทุนเพื่อผู้ป่วยและโรงพยาบาลมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าราชการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกรรมการจัดกิจกรรมและกรรมการผู้จัดการบริษัทดอกบัวคู่จำกัดคุณลาวัลย์กันชาติประธานกรรมการฝ่ายพิธีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลคณะกรรมการผู้จัดงานผู้สนับสนุนและตัวแทนโรงพยาบาลพร้อมทัพพลังบุญคนบันเทิงอาทิสีพึกหน่อยบุษกรแพนเค้กเข็มมณิษฐ์ขวัญอุสามณีโดมปกรณ์ลำเอ็ดกันพงศ์นีโน่เมธานีกิ๊กมยุรินทร์ก้องปิยะหมอก้องสรวิทย์บูมสุภาพรแม็กกี้อาภาและสิบหนุ่มบอยไวท์เดอะโปรเจกต์ค่ะ
ครับก็ก้าวด้วยธรรมนะครับ ครั้งที่ เก้า แล้วครับ เป็นงานวิ่งได้วิ่งได้บุญนะครับ แล้วก็ได้เยี่ยมชมรอบๆเมืองเก่าด้วยนะครับ รอบเกาะรัตนโกสินทร์ครับ
เออเรา <laughs> เราจะวิ่งกันวันที่ เก้า ค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ก็เป็นวันที่ดีฤกษ์ดีด้วยนะคะ นอกจากได้มาออกกำลังกายได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็ยังได้ร่วมบุญด้วยกันด้วย ซึ่งเราจะมี สอง ระยะด้วยกันค่ะ
ห้ากิโลเมตร
ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับพี่โดมไม่พอก็มีมินิสิบกิโลครึ่ง
โอ้โห ครับ ใช่
เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ได้แค่สุขภาพอย่างเดียวคือมันได้เรื่องของการสร้างโรงพยาบาลอย่างรายได้หลักของของการจัดการแข่งขันเนี่ยก็จะเอาเอาไปสร้างอาคารผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่แล้วก็ยังเป็นเป็นส่วนในการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ให้กับ สิบเก้า โรงพยาบาลทั่วประเทศครับ
รู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ การช่วยโรงพยาบาลทั้ง สิบเก้า โรงพยาบาลด้วยกัน แล้วเราเองก็รู้สึกว่าการที่ทุกคนได้มาร่วมกันออกกำลังกาย แล้วมันเสริมส่งทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
ผมว่าปีนี้เลขสวยนะครับนะครับเพราะว่าเป็นเก้าด้วยธรรมครั้งที่เก้าแล้วก็ช่วยเหลือ สิบเก้า โรงพยาบาลแล้วก็เลยจัดวันที่เก้าที่สำคัญกว่านั้นก็คือปีนี้น่าจะเป็นปีที่ได้เงินบริจาคเยอะที่สุด
นะ
เพราะว่าได้ระดับนี้มาเลย
ดีมาก
โอ้
อ้าวไม่ลืมเลย
แต่ว่า เนียนๆไงไม่เมื่อกี้เห็นน้องทุกคนก็แบบเป็นน้องเป็นน้องเฉย
อ๋อ อ๋ออยากเป็นน้องกับเขา
ก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปีแรกของขวัญเหมือนกัน ขวัญว่าถือว่าเป็นวาระโอกาสที่ดีในการที่ว่าเราจะ ผ่านมาครึ่งปีแล้ว คนไหนที่อยากจะมาร่วมทำบุญใหญ่ของปีนี้นะคะ เราก็มาร่วมทำบุญด้วยกันได้ แล้วก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าเราเอ่อชักจูงของครอบครัวมาได้ด้วย คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าน้องคุณพ่อคุณแม่อาจจะเดินไม่ได้ อาจจะวิ่งไม่ได้ก็เดิน อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนลูกๆก็วิ่งไป แต่ว่าเราก็ได้มาร่วมทำบุญครั้งใหญ่กัน เพราะว่า แทบจะทั่วทั้งประเทศเลย
เราสายวิ่งไหมครับสาย
ตื่น
healthy ไหม
เป็นสาย cardio ฮะแต่ก็ชอบวิ่งเหมือนกันครับผมก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันฮะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาวิ่งนะครับผมก้าวด้วยธรรมได้บุญด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับผมแล้วก็เราวิ่งอยู่บ้านคนเดียวมันเหงาไงเราก็บอกมาวิ่งข้างนอกได้ธรรมชาติด้วยชมประวัติศาสตร์ด้วยครับผม
เออ
ก็เชิญชวนทุกคนค่ะมาร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะ กับโครงการก้าวด้วยธรรมเพื่อ สิบเก้า โรงพยาบาลค่ะ